นี่คือคลิปที่จะเอานาฬิกา tourbillon นะครับมาแนะนำในราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับ นะพี่เล็กวันนี้คุณมียี่ห้อไหนมาแนะนำผมครับ
Seagull ครับ Seagull
Seagull
นกนางนวล
ถ้าได้ดูในคลิปพี่เล็กไปแล้วเนี่ยพี่เล็กได้คุยไปหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าในช่องผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกซึ่งเอาจริงพี่เล็กชวนผมไปงานที่เขาเอามาให้ดูนะตอนนั้นผมไม่ว่างแล้ววันนี้ผมเพิ่งมีโอกาสได้เจอครั้งแรกกับแบรนด์นี้ผมเฮ้ยมันมีหลายเรือนที่สำหรับผมผมว่ามันดีมากเลยอะ
อืม อืม
แบบ หรือก็มีบางเรือนที่อาจจะรู้สึกว่าโอเคมันหน้าตาอาจจะเหมือนแบรนด์อื่นกันไปอะไรแบบนี้นะครับก็แต่มีหลายเรือนที่ผมชอบเดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูกันแล้วกันว่ามีเรือนไหนเรา pick up ขึ้นมาแนะนำทุกคนกันบ้างนะครับเรียกเล่าถึง
ได้ได้ได้
Seagull คร่าวๆนิดนึงหน่อยได้ไหมครับ
Seagull จริงๆเป็นแบรนด์ของจีนจะเรียกว่า National Watch ของเขาเลยก็ได้เพราะตอนนั้นประเทศจีนเขายากจน แล้วเขาก็อยากให้ประชาชนของเขามีนาฬิกาใส่ นั้นรัฐบาลจีนนะฮะเขาก็ใช้เงินของส่วนกลางเนี่ยไปตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่ง
อันนี้คือนานนะครับ
เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว แล้วไอ้ไอ้ไอ้เงินกองกลางเนี่ยเขาก็ไปซื้อ เครื่อง พร้อม patent ของบริษัทนาฬิกาสวิสที่บริษัททำเครื่องนาฬิกาสวิสที่กำลังจะปิดตัวลง
อืม
ก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือเขามาได้แบบเครื่องจักรมานะแล้วก็ เขาก็มาผลิตในประเทศ
ก็เลยกลายเป็นนาฬิการะดับชาติ
ใช่ ในสมัยก่อนราคามันถูกมากถ้าเพื่อนๆเคยไป ประเทศจีนเมื่อสมัย สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนาฬิกา Seagull เรือนหนึ่งก็หลักร้อย
รอ
พันกว่าบาท
โอ้คือเหมือนเขาตั้งใจซื้อให้ไอ้ทำขึ้นมาเพื่อให้แบบคนในชาติเขามีนาฬิกาใช้กันด้วย
ใช่ใช่ประชาชนทุกคนใช้กันได้
เข้าใจแล้ว ครับ
แต่ที่น่ากลัวของ Seagull ก็คือว่าเขาผลิตแทบทุกอย่าง in-house
อืม
ยกเว้น กระจก
กระจก ทำไมอ่ะ
กระจกมันต้องเป็นโรงงานกระจกเลยแต่ถ้าเป็นโลหะเขามีแม้กระทั่งว่า
ครับ
พอ มีเหล็กเข้ามาเป็นแท่งเขาจัดการตั้งแต่นั้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม่ว่าจะเป็นน็อตไม่ว่าจะเป็นตัวเคส ทุกอย่างเขาทำเองหมดเลย
อื ม
in house
ครับก็นี่คือเรื่องราวคร่าวๆแล้วกันแต่วันนี้ก็เลยหยิบมาสักสี่ห้าเรือนในราคาที่ผมว่า เมื่อกี้พี่เล็กบอกหลักร้อยมันสี่สิบปีแล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาในราคาแบบหลักหมื่น
อืมหลักหมื่น
ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับก็มีหลายเรือนที่น่าสนใจนะพี่เล็กเรามาเริ่มต้นจากราคาที่มันเบาสุดก่อนไหมแล้วก็น่าจะเป็น
ใช่ใช่ เบาสุดเหรอตัวนี้ใช่เบาสุดไหม
น่าจะนะ
อย่าง
น่าจะอันนั้นนะครับอืม
นาฬิกาเรือนนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ
ครับ
มันเป็นนาฬิกาที่ จู่ๆไปเหมือนกับ นาฬิกาสวิสอีกยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ซึ่งออกระยะเวลาไล่เลี่ยกัน
ครับ
แต่ Seagull เขาเคลมว่าเขาออกก่อนสองอาทิตย์
อ๋อ
ดังนั้น ใครบางคนอาจจะบอกว่า Seagull ไปก๊อปปี้ไหมถ้าก๊อปปี้ทำไมออกก่อนอันนี้อันนี้เราขอไม่ไม่ไม่ลงลึกในรายละเอียดแล้วกันนะฮะ
อืมเราไม่รู้แล้วกัน
แต่เอาเป็นว่า Seagull ออกก่อนนะฮะ นั้นเขาก็มาขายในราคาเรือนนี้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท เพื่อนๆว่าแพงไหมฮะ
มันเป็นทรงแบบทีวีเนาะ
ทรงทีวีนี่คือหน้าจอพักทีวีตอนที่รายการยังไม่มาหรือรายการทุกรายการมันสิ้นสุดไปแล้วในสมัยก่อน
ใครใครทันบ้างไหมครับ
ไม่ทันละ
ผมทันผมทันผมทันเพื่อแบบน้องๆแบบอายุแบบยี่สิบเนี้ยไม่น่าทัน
แต่สมัยนี้ก็น่าก็น่าจะยังมีป่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ดูทีวีกันแล้วพี่
อ๋ เดี๋ยวนี้ไม่ดูทีวีแต่ว่ามันทีวีมันยังอยู่ไง
เออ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 ซึ่งมันบางมากเลยนะ
บาง
อันนี้มันเป็น
แล้วก็
auto หรือควอตครับพี่เล็กอ๋อเป็น auto ด้วยนี่
ออโต้ครับ
ว้าว
มันทั้งบางมันทั้ง พูดง่ายก็คือ diameter เล็ก
ใช่ใช่ใช่พอดีมากเลย
ใส่สบายที่สำคัญคือสายครับ สายก็แบบ
ดูดิ
ทำมาแบบ
มันพริ้วอะ
กระชับ
ข้อมันเล็กแล้วแบบ
แนบ สนิท
เนี่ยดูดิ
สวยงาม
เนี่ยเนี่ยใส่เงี้ย
ผมบอกเลยว่านาฬิกาเรือนนี้สวย
อ่ะอันนี้สวยจริงอันนี้ยอมรับยอมรับ
แล้วก็ในราคาที่นี่คือรวมภาษีแล้วก็รวม แวต ในประเทศไทยแล้วนะ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ผมว่ามันเป็นราคาที่ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ
อืมได้นะผมว่าซื้อไปใส่สนุกสนุกได้
ใช่
อันนี้แบรนด์นี้พี่เล็กยังไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายใช่ไหม
ครับ ตอนนี้เขาฝากให้ผมช่วยทำตลาดดู
อืม
ผมก็บอกเขาว่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมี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 ความรู้สึกยังไงกับนาฬิกายี่ห้อของจีน โดยว่าบางรุ่นเนี่ยที่เป็น iconic ของเขาเนี่ยเขาพยายามจะแสดงตัวตนของเขาเต็มที่และขายดีมากๆที่ยุโรป คือบนหน้าปัดจะเขียนภาษาจีนเลย
อืมอ่ะแบบเรือนต่อมานี่นะประมาณนี้ อันนี้ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว iconic ของเขาตัวหนึ่งนะฮะ
สวยมากอันเนี้ยคือถ้าเกิดถามทั้งหมดนะผมชอบอันนี้สุดแล้วอะ
มันเป็นเอานาฬิการุ่นเก่า ยกขึ้นมาทำใหม่ นะฮะ แล้วก็ทำเป็น limited ซึ่งขายดีมาก
เป็น chronograph
ใช่ครับ
เครื่อง
ผมว่าเผลอๆเรือนนี้อาจจะเป็นเรือนสุดท้าย ของรุ่นนี้แล้วแต่เขาคงทำเรื่อยๆ
อืม
limited ของเขาเขาอาจจะเปลี่ยนสีหน้าปัดนิดหน่อยนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแล้วก็มีออกมาเรื่อยๆ
อ๋อ
เพราะตัวนี้มันมันมันเป็นตัว iconic ที่สุดของเขาแล้ว ดังนั้นเขาก็คงผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะทำออกมาเรื่อยๆนะ
sizing มันดีมากเลยนะครับพี่เล็กสามหกป่ะสามแปดประมาณเนี้ย
ครับ
ไม่น่าเกิน
น่าจะสามสิบหก สามสิบเจ็ดไม่น่าจะถึง
เออประมาณเนี้ยดูดิแล้วเป็น chronograph นะครับซึ่งพอขึ้นข้อแล้วเออหล่อมากเลยนะ
สามสิบแปด อืม
แล้วก็จุดเด่นคือเนี่ยมี ตัวภาษาจีนเนาะ
ใช่
ซึ่งนี้มันก็นั่นแหละมันมันก็หนาประมาณนึงเหมือนกันนะแต่จุดที่มันหนามันจะมันหนาตรงแบบ กระจกมันอะเอออันนี้เป็น
คริสตัลเขา
sapphire crystal ด้วยนะ
สับ
แล้วก็ในข้างๆได้ได้เป็นเม็ดที่เป็นแบบ สีน้ำเงินแบบนี้นะก็สวยดีนะครับแล้วเครื่องสวยมากเลย
อืม
เออเครื่องสวยนะครับราคานี่สามหมื่นสี่
เพื่อนๆจะได้นาฬิกา chronograph แล้วก็ดูย้อนยุค แล้วก็เป็น iconic ของแบรนด์ Seagull ในราคา สามหมื่น กว่าบาท ผมว่าเป็นราคาที่ดีมากๆ
ผมว่าอันเนี้ยพอมันใส่ขึ้นมาแล้วความรู้สึกคือว่าเหมือนเราไปใส่กับ military wear หน่อยแบบแต่งตัวแบบใส่กับกางเกงยีนหรือแบบกางเกงสีเขียวทหารทหารหน่อยอะไรอย่างเนี้ยมันให้
อืม
feel กับเรือนนี้ผมว่าน่าจะเข้ามากๆเลยนะครับ อ่ะผ่านไปเรือนต่อมาครับ
เรือนต่อมาก็ต้องเป็นเรือนนี้เลยฮะ
ขออนุญาตนะครับ โอ้โหเฮ้ยมันเบามากเลยพี่เล็ก
ฮะมันเป็นไทเทเนียมฮะ
อ๋อโหทุกคนดูนะเรือนใหญ่ขนาดนี้แต่แบบโคตรเบาอ่ะ
ไทเทเนียม chronograph ในราคาขนมขนม
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกพัน บาท สามหมื่นหกพัน บาท เพื่อนๆจะได้นาฬิกา chronograph นะฮะแล้วก็ไทเทเนียม แล้วก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของจีน
อืม
นะครับ
คิดดูถ้าเกิดเป็นไทเทเนียมในยี่ห้อแพงๆก็ผมว่าก็หลายแสนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือจริงๆแล้วนาฬิกา
เนาะ
chronograph เอ่อ entry level ของสวิตเซอร์แลนด์ก็น่าจะมีสัก ห้าหกหมื่น
อืม
นะครับ แล้วตัวนี้จริงๆ จะบอกว่าเป็นเครื่องจีนก็ใช่ แต่จริงๆแล้วโดย ดี เอ็น เอ แล้วเครื่องของ Seagull เนี่ยเขาผลิตมาจากกลไกสวิสนะฮะ
พอเขาไปซื้อแบรนด์มา
เขาไปซื้อแบรนด์มา เขาไปซื้อโรงงานที่เขาปิด
อืม สวิตเซอร์แลนด์
นะก็เลยได้ได้ได้แบบมาได้เครื่องจักรมาได้โนว์ฮาวมา แล้วก็มาทำ
อันนี้ติดอยู่อย่างเดียวเลยมันหนาไปหน่อยนึงนะ
ใช่ ผมก็ไม่รู้เขาทำหนาเพราะอะไรนะ
เออ
อันนี้เหมือนเจตนาทำหนาด้วยนะ อย่างที่เราเมื่อกี้คุยกัน
จริงเพราะข้างหลังดูดิ มันเหลือ space ให้บีบตัวเคสให้เล็กลงได้อีกประมาณนึงเลยอะ
ผมว่าบีบได้ สอง มิลน่ะน่าจะทำได้ แต่ทำไมอาจจะไม่ถึง สอง มิล อาจจะได้สักมิลหนึ่งทำได้ทำไมเขา เขาถึงไม่ทำ
ก็เอาเป็นว่าคนอยากได้นาฬิกาที่แบบมันมีความ
<laughs> ผมก็งง
presence บนข้อมือเนี่ยใหญ่ๆหน่อยมันก็
ผมว่าเขาอาจจะต้องการให้มันดูบึกบึนหรือเปล่า
ก็ได้ ใช่ใช่ใช่เพราะตัวเด็กเนี่ยแบบ
มันก็จะกลายเป็นสปอร์ตหน่อย
ดีใช่ใช่
มันจะไม่ดูเดรส
อืมก็ใส่สปอร์ตแบบนี้นะครับแต่ว่าด้วยเคสมันใหญ่ มันหนาแต่ใส่โคตรสบายด้วยความเป็นไทเทเนียม
ใช่ มันเป็นไทเทเนียม
ก็เพราะฉะนั้นใครอยากได้นาฬิกาที่แบบมันแบบบึกบึนแต่ว่าไม่อยากให้มันหนักบนข้อมือมากก็ผมว่าอันนี้ก็ได้นะ
สิ่งหนึ่งที่ผมผมอยากจะพูดให้เพื่อนๆฟังเนี่ย ผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะ ผมผมก็ไม่ได้อยากจะโฆษณาอะไรให้เขามากมาย แต่ผมจะบอกตรงนี้ว่า มันแปลกตรงที่ว่าสายเหล็กของยี่ห้อนี้มันใส่สบาย
ทุกอันเลย
ผมไม่รู้ว่าเขาเขาออกแบบยังไงนะเท่าที่ผมลองมา ผมมีความรู้สึกว่ามันมันใส่แล้วมันแนบข้อ
ครับ
แล้วมันไม่คม แล้วมันใส่สบาย
เอออันนี้พูดพูดถูกผมว่าเขาทำข้อออกมาแล้วแบบข้อมันละเอียดอะ
ใช่ อย่างอย่างเรือนนี้เนี่ย ผมใส่ขึ้นข้อแล้วผมแบบปกติ ผมไม่ชอบนาฬิกาทรงนี้เลยนะ แต่ขึ้นข้อปุ๊บแบบเฮ้ยมันมันมันสวยนะมันแบบ
ดูดิมันละเอียดมาก
มันแบบใส่แล้วแบบสบายมาก
เนี่ยดูดินี่อันนี้ก็ละเอียดนะครับน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของ
อืม ใช่
แบรนด์เขาเลยคือเรื่องของสายนั่นเองนะครับ
ใช่
อ่ะไปดูสายหนังอีกสักเรือนกันบ้างดีกว่า
ต่อมาก็คือเรือนนี้ครับ ก็ complicate ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เป็น chronograph แล้วก็มี moon phase นะฮะ
ทรงคลาสสิกมาก
ทรงคลาสสิก อันนี้นาฬิกาแทบจะทุกยี่ห้อในโลกนี้ <laughs> จะต้องมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะ
ใช่
แล้วก็นาฬิกาตรงนี้เป็นนาฬิกาไขลาน แล้วก็มีการประดับประดาเครื่องที่
โอ้โห
ค่อนข้างดูดีมาก
สวยนะเครื่องเครื่องสวยเลย
สวยนะ อืม สวยเลย
นะครับ แต่พอเป็นเดรสสำหรับผมเรื่องนี้ผมอาจจะว่า มันใหญ่ไปนิดนึง
ใช่ ใหญ่ไปนิดนึงนี่ก็คือจุดที่อาจจะ
อืมใหญ่ไปนิดนึง
Seagull เขาอาจจะยัง ตามเรื่องการดีไซน์ไม่ทัน
อืมผมว่า
นั้นอย่างอย่างที่ผมผมพูดว่าผมยังไม่กล้าเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เขาเขาเนี่ยเพราะว่าผมดูโอออกแบบเขาแล้วเนี่ยผมมีมีอยู่หลายเรือนที่ผมยังไม่ไม่มั่นใจว่าผมจะผมคิดว่าผมจะทำได้จะขายได้นะแต่บางเรือนเนี่ยอ่าอย่างอย่างอย่างเช่น
อืม
chronograph ตัวที่เป็น iconic ของเขาตัวนี้ผมผมมั่นใจว่าตัวนี้ถ้าเอามาขายตัวนี้น่าจะขายดี
ครับ ขายดีอันนี้ขายดีแน่นอนราคาดีด้วย
ราคาดีแล้วก็
เออ
sizing ดี
ครับ
แล้วแบบ iconic นะใส่แล้วแบบรู้เลยนี่คือ Seagull แน่นอน
สวยสวยสวยนะครับ แต่ว่าอันนี้ทุกคนคิดว่าไงบ้างเนี่ยผมลองขึ้นข้อดูกันข้อมือผมว่าสักสิบหกจุดสิบหกจุดห้านิ้วเอ้ยสิบหกจุดห้าเซนประมาณนี้นะครับ
คือพัดพัดเขาเป็นคนไม่ชอบนาฬิกาใหญ่
ก็ เออแต่บางคนถ้าเกิดเป็นคนทั่วๆไปแบบไม่ได้ชอบนาฬิกาเล็กแบบผมคุณอาจจะใส่ได้เราดิเนี่ยผมให้ดูเป็น overall นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ
นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย เขาขายดีขนาดว่า มีของเลียนแบบ โดยเป็นแบรนด์ยุโรปเอาไปเลียนแบบ
ว้าว
อยู่ สองสาม ยี่ห้อ
โหดมาก
แล้ว สองสาม ยี่ห้อนี้ทำ limited ออกมากี่ครั้งหมดทุกครั้ง แต่นี่คือตัว original ของของยุโรปเขาขายก็ สี่หมื่น กว่าบาท
อือฮึ
นะฮะขายดีมาก ผมรู้จักหนึ่งในคนที่เอาไปขายด้วยเขาบอกว่าเขาตั้งตัวได้เพราะรุ่นนี้เลย
เพราะนี่แหละโอ้โหอันนี้ต้อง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 ยกความเป็นคนชอบให้
มันมีสองตัวตัวสามเข็มกับตัว chronograph
อืม
สามเข็มจะเล็กกว่านี้อีกนิดนึง
จริงๆอยากได้สามเข็มเหมือนกันนะน่าจะแต่งตัวง่ายๆดีเรียบๆดีนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ไฮไลท์ของวันนี้ที่บอกว่าเป็น tourbillon ราคา
tourbillon
หลักแสน
ครับแสน
ไม่ได้แสนเยอะด้วยแสน
แสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ดูดิ หนึ่งแสนบาทคุณได้ tourbillon อะ เออดีเนี่ย tourbillon ก็คือเนี่ยเป็นกงจักรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นไขลานใช่ไหมครับพี่เล็ก
ไขลานครับ
พี่เล็กไขให้ดูหน่อยได้ไหมฮะนี่ซูมหน่อยแล้วให้มันมันหมุนๆหน่อยนี่ โอ้โห สวยงามมากโคตรเท่เลย
คือต้องพูดอย่างนี้นะครับว่า tourbillon ของจีนเนี่ยมันจะมีหลายยี่ห้อมากแล้วก็ ไอ้คุณภาพในการทำเนี่ย มันก็มีหลากหลายคุณภาพมาก
ครับ
อย่าง Seagull นี่เขาคือเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของจีน นั้น ตัวเขาเองเขาก็จะมี chronograph ที่แลดูน่าสนใจแต่นี่ไม่ใช่ตัวที่ถูกสุดของเขาเพราะตัวถูกสุดของเขาเนี่ยเขาออกมามันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับ
นั้นเราก็ไม่ได้เอามาโชว์ให้ดู
โอ้แต่นี่สวยคลาสสิกเลย
ตัวนี้ผมว่างานเขาดีด้วยงานขนาดนี้ราคาแสนหนึ่งหกผมว่าน่าจะรับได้นะครับ
อืมก็ใครสนใจก็มาลองดูแล้วกันนะครับที่ตึก พี เอ็กซ์ นะครับ เอส เอส ซี นะครับ
คือตัวผมเองผมเป็นคนชอบนาฬิกา limited ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ชอบ limited ผมบอกผมเป็นคนชอบนาฬิกา tourbillon
อือฮึ
นั้นเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกา tourbillon เนี่ย ตามผมได้เลย tourbillon รัวๆ
<laughs> โอเคอันนี้ก็แสนกว่าบาทก็โอเคนะครับประมาณนี้ก็คือเอาจริงผมว่านาฬิกาทรงนี้ถ้าคุณไปดูนะมันมีหลายยี่ห้อมาให้ทำทรงวันนี้ผมว่าแทบทุกยี่ห้อมีทรงนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดมันจะเป็น tourbillon ก็ ก็ราคานี้มันก็หาได้ยากหน่อย
คือตอนนี้ ยี่ห้อสวิสหลายๆยี่ห้อที่เป็น entry luxury ก็เอาเครื่องจีนนี่แหละ ไปโมใส่ดังนั้นก็
อืม
ซื้อตอนนี้ซื้อนาฬิกาของ Seagull มันก็พูดถึงว่าเขาก็เป็นแบรนด์ระดับใหญ่ที่ supply เครื่องให้กับ
ครับ
บริษัทหลากหลายซึ่งเปิดเผยบ้างไม่เปิดเผยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม นี่นะผมวางเทียบไปดูแล้วกันสองเรือนเอาจริงสองเรือนนี้ก็ tourbillon แสนหนึ่งอันนี้หกหมื่นหกนะครับ ก็ต่างกันประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ
อืม
เออพอวางแล้วเออผมชอบอันนี้มากกว่า
คือมันดูแล้วคุณภาพมันเด่นขึ้นมา
เอ้ยใช่ผมชอบอันนี้มากกว่าแล้วก็หนาไหมก็ไม่มากนะ เอาจริงๆเทียบกับอันเนี้ยคืออันนี้มัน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 หนากว่าประมาณนึงอะ
ผมโฆษณาฝั่งช่องฝากช่องของพัดไปเลยว่าผมกับคุณปอเนี่ยจะไปไปเหยียบถ้ำมังกร
เออ อ่าก็คือจะไป โรงงาน Seagull
ใช่แล้วจะไปโรงงาน Seagull นะฮะ
โอเค ถ้าเกิดมาซื้อพี่เล็กนี่พี่เล็กตอนนี้พี่เล็ก offer ส่วนลดให้บ้างไหมครับหรือว่าราคานี้ก่อน
เอ่อส่วนลดเดี๋ยวขอต้องคุยกับทางเขาก่อนนะผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ส่วนลดหรือเปล่าเพราะว่า
แล้วแบรนด์อื่นๆของพี่เล็กล่ะ
แบรนด์อื่นมันต้องดูเป็นแบรนด์ๆไปเลยครับเพราะตอนนี้ก็คือมันมี
ครับ
หลาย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 ๆยี่ห้อคือหนึ่งคือเขาให้ margin ต่ำสองคือหลายๆแบรนด์คือถ้าให้ส่วนลดเราจะโดนถอด
อือฮึ อ๋อ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าบางบางแบรนด์ก็คือถึงแม้ว่าอยากจะลดก็ลดไม่ได้ Seagull จริงๆที่ประเทศจีนเขาก็ห้ามลด
ตาม policy เขา อ๋อ
แต่ผมก็ต้องคุยกับทางทางทาง
โอเค
regional ที่ที่เอามาฝากผมว่าเอ้ยถ้า consign เนี่ยผมมีส่วนลดบ้างเขาจะว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมนะครับก็ ลองแวะมาดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจนาฬิกาแบรนด์จีนในราคาที่เริ่มต้นหลักหมื่นเนี่ยก็แวะมาดูกันได้นะครับคุณพี่เล็กด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในพีหน้าครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ